สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับดอกกุหลาบบานสีชมพูแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักสำหรับวันวาเลนไทน์ของเรานะคะ ด้วยริบบิ้นสามเส้นนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีฟลอราเทป ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง กรรไกร ใบสำเร็จนะคะ พร้อมกลีบเลี้ยงนะ ก้านสำเร็จค่ะ แล้วก็ปืนกาว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามกดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสามเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหกจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งหกเส้นนะ กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ดูริบบิ้นด้วยนะเส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะในแบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสองเส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ออกช่องถัดมานะ และแบบนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะ นี่นะคะ แบบนี้ค่อยๆดึงค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ในแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เส้นที่สี่จะทับด้วยเส้นที่ห้าแล้วก็เส้นที่ห้าทับด้วยเส้นที่หกแบบนี้นะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาทั้งหกเส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะแล้วก็จับหมุนให้เป็นเกสรนะเราจะหมุนอยู่ที่หนึ่งรอบนะคะ นี่นะชนหนึ่งรอบแล้วเสร็จแล้วเราจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกให้ลอดผ่านมาสองช่องสองกลีบนะคะหนึ่ง สองนี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะลอดผ่านมาสองช่องนะหนึ่ง สองแบบนี้นะคะ แบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูกลีบให้สวยงามเลยนะ ในแบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นนะคะหนึ่ง สองแบบนี้นะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง และแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังให้ตัวริบบิ้นไปอยู่ด้านหลังกลีบที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะแบบนี้นะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาก้านสำเร็จนะคะ พร้อมใบแล้วก็กลีบเลี้ยง ฟอราเทป เอาตัวกลีบเลี้ยงนี่นะคะ เสียบลงไปตรงก้านนะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงตรงกาวใส่ตรงกลีบเลี้ยงนะ แล้วเราก็จะเอาตัวดอกของเรานะคะ เสียบลงไปเลยนะ กดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้กาวแห้งนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวใบนะคะ ใบสำเร็จของเราวางทาบลงไปตรงก้านนะคะ แล้วก็จะใช้ฟอร่าเทปนะ พันตรงใบลงมาเลยนะคะ ดูความสวยงามนะคะ นี่นะ แล้วก็จะเอาอีกใบหนึ่งวางทาบลงไปเลยนะคะ แล้วก็พันยาวลงมาเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ดัดใบนิดนึงนะคะ ดูความสวยงาม นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบบานสีชมพูแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ ด้วยริบบิ้นสามเส้นนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ